ครับ สวัสดีครับผม วันนี้ก็จะมาแนะนำถึงวิธีการในการใช้ WordPress นะครับ ไอ้ตัวเวอร์ชันสองพันยี่สิบสาม เนี่ย นักศึกษาหลายคนอยากให้แนะนำหน่อยว่ามันทำได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ดูว่ามันทำได้ง่ายนิดเดียว ก่อนอื่นเว็บไซต์หรือ ยู อาร์ แอล ที่นักศึกษาได้ไปนะครับ เช่น shops อะไรนะของผม ราชภัฏ ดอท เน็ต เงี้ยนะครับ คือหน้าตาของเว็บไซต์นี้ที่ทุกคนได้ไปเนี่ย ก็จุดสำคัญเลยที่ผมอยากจะแนะนำก็คือว่าอย่างแรกเลยคือนักศึกษาต้องมีตัว header นะครับ สีดำของผมสีดำ แล้วตามด้วยในส่วนของเดี๋ยวผมขยายหน้าจอให้ใหญ่ๆก่อนนะครับแป๊บหนึ่งนิดนึงนะครับ อันนี้ครับ พอเห็นแล้วเดี๋ยวเห็นใหญ่ไหมเนาะนะครับ ตัวนี้ครับผม เอาละ ขยายให้เห็นก่อนนะครับ แล้วก็ตัว header นะครับ แล้วก็ตัว body นี่ต้องสื่อนะครับ ผมจะตรวจดู แล้วก็ส่วนสุดท้ายส่วนไอ้ตัวที่เรียกว่าเป็น footer ข้างล่างนะครับ ผมก็จะดูว่ามี address ไหมนะครับ มีลิงก์อะไรให้หรือเปล่านะครับ ส่วนวิธีการนะครับ หลังจากที่นักศึกษาได้ออกแบบ landing page เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งต้องเป็นในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น template นะครับสำหรับ landing page นะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมปิดตรงนี้ก่อน อ่า โอเค หลังจากนั้นก็เข้าไปนะครับ เข้าไปใน ดับเบิลยู พี ขีด admin นะครับ พอหลังจากนั้นปุ๊บ เราก็ล็อกอินอย่างที่เราเคยล็อกอินเข้าไปนะครับ เนี่ยนะครับ ผมขออนุญาตเดี๋ยวผมจำ password ได้ไหมเนาะเนี่ย ดูก่อนนะครับผมใส่เข้าไปนะครับ username password admin ของเราเองก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับ ในตรงนี้ใน admin เองจริงเนี่ยก็จะมีสิ่งสำคัญก็คือนักศึกษาจะต้องมีอะไรบ้าง คืออย่างแรกเลยนะครับ ต้องมี category ให้ครบนะครับ มีกี่อันนะครับ อาจารย์ก็บอกว่าแล้วแต่เราแต่จริงๆแล้วควรไม่ต่ำกว่า ห้า category ครับกลุ่มนะครับ ซึ่งมันก็จะอพอเราดูแล้วนะครับ ใน category ที่มีกลุ่มเรียบร้อย เราก็เข้าไปดูว่าในโพสต์ของเราโพสต์สินค้าโพสต์เรื่องงานของเราเองเนี่ยมีให้ครบนะครับ แบ่งแยกตาม category ที่มีอยู่เนี่ยนะครับของผมมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ละโพสต์เนี่ยครับก็จะกลายไปเป็นเหมือนกับไปอัปเดตข้อมูลแต่ละกลุ่มสินค้านั่นเอง category นั่นเองนะครับ แนะนำเลยคือนักศึกษาจะต้องมี category ไม่ต่ำกว่า สิบ ชิ้นนะครับ สิบ ชิ้น ที่จะตรวจอันที่สองนะครับ หลังจากนั้นครับ เราก็จะไปตรวจเรื่องของ page นะครับ page เนี่ยคลิกที่ page ก็เข้าไปดูว่า page เนี้ยก็ต้องแบ่งแยกตามประเภทที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อลองรองรับ สมมติว่าเรามี category ห้า เราก็ต้องมี page ห้า นะครับ ห้า อัน เพราะแต่ละเพจเราก็จะบอกว่าเพจขนมไทย เพจขนมเฉยๆเพจอาหารนะครับ แล้วก็เพื่อจะไปดึงเอาโพสต์ต่างๆเนี่ยมาแสดงนะครับ วิธีการเหรอครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าผมเริ่มจากเข้าไปดูโพสต์ก่อนนะครับ ผมจะไปโพสต์เกี่ยวกับเรื่องกาแฟนี่ผมเป็นอาหารเนาะ ผมจะไปโพสต์อะไรดี โพสต์แหล่งท่องเที่ยวนะครับ ลองไปดูก่อนนะ category ของแหล่งท่องเที่ยวผมมีไหมลองไปดูดิผมกำหนดว่าเป็น photo ของ food place C อ่าผมลองดู C ไปฟิลเตอร์ดูนะครับ อาจารย์ยังไม่มีเห็นไหมครับ category C นี้ยังไม่มีเลย เดี๋ยวผมจะสร้างโพสต์สำหรับ C ขึ้นมา ผมก็ต้อง add ก่อนเลยครับว่า add new นะครับ เช่นอะไรดีล่ะเอ่อเขาหลัก C C size ก็แล้วกันนะครับ แล้วผมก็จะไปเอารูปมาเนี่ย ถ้าผม publish ไปเลยนะครับ แต่ก่อน publish เราเข้าไปดูก่อนนิดนึงว่ามันอยู่ในกลุ่ม C ไหมตรงมุมนี้นะครับ มุมด้านนี้นะครับเราสายเห็นนะครับ ผมคลิก แล้วก็ไปเลือกเลยครับว่าอยู่ใน category คือกลุ่มไหนนะครับ ผมเลือกเป็นแบบ C นะครับ photo นะครับ แล้วหลังจากนั้นผมต้องไปหา filter image มาใส่นะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้นักศึกษาสามารถจะกำหนดได้เลยอ่าสมมติว่าผมไปไปหาข้อมูล เช่น ทะเลเขาหลักนะครับ ทะเลเขาหลักเอาละรายรูปละอ่าผมได้ภาพมาตัวอย่างเช่น ผมเอาภาพนี้ก็แล้วกันนะครับ ผมก็ save image ลงไปนะครับ เซฟไว้ในไดดาวน์โหลดก็แล้วกันนะครับ P อะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีทะเลหลายแบบนะครับ ผมก็หลังจากได้ภาพปุ๊บ ผมก็ไปเซตตัวนี้ครับ filter image แล้วก็อัปโหลดภาพเข้าไป select นะครับ แล้วก็เอาภาพเขาหลักเข้าไป ของเราต้องเป็นภาพของเราเองนะครับ ย้ำเลย set filter นี่มาละ เป็นภาพเขาหลักนะครับ ส่วนรายละเอียดของเขาหลักเราก็สามารถจะใส่รายละเอียดเข้าไปได้นะครับ เราก็ต้องพิมพ์ด้วยตัวเองนะครับ แต่ผมเป็นตัวอย่างผมก็มีเวลาน้อยอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะทำให้ดูว่าทะเลเขาหลักมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ ผมก็บอกสมมติว่า ชายหาดอะไรเงี้ยว่าครับ ท้ายเหมืองอะไรเงี้ยครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่รายละเอียดได้เลยนะครับ แล้วก็คลิกที่ publish นะครับ publish นะครับ พอใส่เข้าไปปุ๊บ นักศึกษาไปดูครับ คลิกตรงโลโก้ตรงนี้ เออ ลืม เราต้องมีเราอันเนี้ยเขาหลักโลโก้ แล้วดูกลุ่มดีๆครับ เป็น photo กับ sea เห็นไหมครับ ตรงนี้ นี่ครับ photo กับ sea อ่า ได้ละหนึ่งอัน ต่อไปผมจะสร้างโพสต์อันใหม่ก็ add อีก จะเอาทะเลอีกเหมือนกันนะครับ เอาทะเลอะไรดี ลองไปดูที่เขามีทะเลอะไรบ้าง อันนี้หาดเขาหลักแล้ว หาดนางรองถูกไหมสมมติผมเอาหาดนางรองนะครับ หาดนางรอง หาดนางรองเป็นภาษาไทย เหมือนเดิม ผมก็ set photo แล้วก็ sea อย่างเงี้ยครับ เป็นหาดนางรอง ผมก็จะไปหาดูว่าในหาดนางรองมีไหมนะครับ หาดนางรองอ่านางทองนะครับ เป็นรูปนะครับ ลองดูที่หาดมีไหมโอ้ เป็นทะเลแบบสีดำนะครับ หาดนางรอง ผมก็ save image เลย หลังจากเซฟเสร็จเรียบร้อยเราสมมติเป็น พี สอง นะครับ ผมก็เอาไปทำยังไงครับ เอาไปใส่ในอะไร filter image ปุ๊บ นี่ อัปโหลดรูปเข้าไปนะครับ หาดนางรองเอานางทองนะครับ เซตเข้าไปเรียบร้อย ได้ได้สองหาดละนะครับ รายละเอียดผมก็เข้าไปใส่เลยว่าหาดนางทองเป็นยังไงนะครับ หนึ่งในหาดเนี่ยปึ๊บว่าผมก๊อปไปนะครับ แต่ของเราต้องทำเองเนาะอืม จัดกลุ่มเรียบร้อยนะครับ publish นะครับ ลองดูครับ publish เรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้เสร็จเรียบร้อย นี่สองอันพอเข้าไปดูในโลโก้ โลโก้ดูก็จะมีหาดนางทองกับเขาหลัก Seaside ใช่ไหมครับ ตรงนี้คือเป็นเพจคือชื่อว่า C ใช่ไหมเนี่ยในกลุ่ม category C นะครับ category C มีอยู่สองอย่างนะครับ ผมก็ขั้นต่อไปก็คือต้องไปสร้างอะไรครับ page แล้วก็ไป add new page ขึ้นมา เพื่อจะไปดึงเอาเฉพาะเรื่องของทะเลนะครับ Sea Photo ขึ้นมาครับนี่เป็นเพจนะครับ อย่าลืมนี่คือเป็นเพจนะครับ จะเห็นได้ว่าในเพจนี้ถ้าเราคลิกตรงนี้ดูปุ๊บเนี่ย มันจะมีแบบยังไม่ได้แบ่งกลุ่มอะไรเลยนะครับเพจหรือบล็อกเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีอะไรเลยนะครับ ตัว set filter image เราไม่ได้ทำหรอก เพราะเดี๋ยวเราจะไปดึงเอาข้อมูลจากโพสต์มาแสดงที่ C ตัวนี้เองนะครับ ผม publish นี่เห็นไหมครับ visible อะไรเงี้ยครับ publish ไป คราวนี้เพจใหม่ที่เราใส่เข้าไป นักศึกษาสังเกตนิดนึงครับว่าหน้าตาของลิงก์ตรงเพจตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า ตัวลิงก์มันจะสร้างขึ้นมาให้เป็นแบบ C อัน อ่า ขีด photo เติม S เลยนะครับ copy ไปดูก่อนนะครับ อันนี้เสร็จละ เสร็จละ พอการสร้างของเพจของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ย นักศึกษาจะเห็นว่ามันจะมี C photo เกิดขึ้นนะครับ พอเข้าไปวิวดูเองจริงเนี่ย มันไม่สวยอะไรเลย มันขึ้นมาแบบเนี้ย ดึงภาพมาไหมอ่ะ ไม่ดึงนะครับ คราวนี้ผมก็เลยจะย้อนกลับไปให้ดูว่า แล้วถ้าเราจะดึงภาพจากภาพทะเลมา มาแสดงมีอะไรบ้างเนี่ย เราทำยังไงก็คือเราทำด้วยอะไร เทมเพลต นะครับ เราก็ไปที่ Appearance Editor นะครับ หลังจากนั้นก็คลิกที่ Template นะครับ ถ้าไม่ทันก็ pause แล้วก็ลองทำตามดูนะครับ คราวนี้อาจารย์จะต้องทำขึ้นมาใหม่อ่ะ ทำขึ้นมาใหม่ ตอนนี้มันไม่มีอ่ะ มันในนี้มันเรายังไม่ได้ทำเลย C size อะไรก็ว่าไป เราก็ไปคลิกที่อะไรครับ manage all template ตัวนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราสร้างไว้เยอะเลย photo view อะไร เราจะไปเอา sea view บ้าง เป็นเทมเพลตใหม่ของเรา add new template ขึ้นมาปุ๊บนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเลือกที่อะไรครับ custom template มาละ เราก็ตั้งชื่อมันเลยครับว่านี่เอาพวก sea view photo ขึ้นมาแสดง ตั้งชื่อนะครับ อันนี้เราตั้งชื่อ แล้วก็ create พอ create ปุ๊บ มันขึ้นมาให้เป็นแบงค์ๆแบบนี้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไร เราจะออกแบบเอง อย่าลืมว่าผมบอกว่าต้องมี header body แล้วก็ footer ใช่ไหมครับ กากบาทออก เอาละ ผมก็เริ่มเลย คลิกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ ใส่คลิกที่อะไร browse all โอ้โอ เดี๋ยวนะครับ เมื่อกี้ผมทำผิด นี่ผมไปคลิกปุ่มผิด อ่า ลองดูนะ sea view photo เนี่ยครับของผมเนี่ยนะครับ ผมคลิก edit ก่อน ขออนุญาตลบออกก่อน เดี๋ยวนักศึกษาบางคนจะจะงงว่าอาจารย์เอาอะไรขึ้นมาให้อะไรเงี้ยครับ เนี่ย เมื่อกี้เนี่ยผมคลิกไปบวกตรงนี้ใช่ไหม บวก แล้วเลือกเป็น browse all นะครับ ปุ๊บ แล้วผมก็ไปเลือกนี้ครับ เลือก header ก่อน ต้องมีหัวนะ หัวผมก็เอาสีเหมือนกันเลย สีดำเหมือนกัน ปึ้งขึ้นมา หลังจากมีหัวแล้ว คลิกตรงว่างๆตรงนี้นะ ผมก็ต่อไปก็ตัวมันใช่ไหม body ผมจะเอาเป็นอะไรดีล่ะ body ผมจะเอามันให้มัน list ออกมาแบบนี้นะครับ browse all แบบเนี้ยนะครับ ปึ้ง มันก็จะขึ้นมาให้เลยนะครับ อย่าเพิ่งไปสนใจมันว่ามันดึงอะไรมาบ้าง มันยังไม่ดึงอะไรเลยนะครับ มันดึงมาหมดเลย ข้างล่างเหมือนเดิมครับ ผมจะเอา footer บวก browse all ผมก็นะครับ ผมไปไหนแล้วเนี่ยนะครับกากบาทก่อน ต้องคลิกว่างๆก่อน ข้างว่างนะครับ ข้างล่าง ตรงนี้นะครับ บวก แล้วก็ browse all ผมก็เลือก footer นะครับ footer เอาแบบข้างล่างเหมือนกันเลย ก็เอามีแบบลิงก์เลิงด้วยอะไรเงี้ยนะครับ ตรงนี้นะ ปึ้ง เอาละครับ เนี่ยครบหมดแล้ว มีขนมอาหารอะไรเงี้ยครับ เรียบร้อยนะครับ แค่นี้ก็จัดละ คราวนี้ถ้าแบบนี้มันก็ไม่ได้สะใจ เพราะว่าจะดึงมันมีอันอื่นด้วย เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย เราก็จะดึงเฉพาะอะไรครับ หาดใช่ไหมครับ ผมขออนุญาตเซฟก่อนนิดนึง เซฟ อันนี้ผมได้ นักศึกษาดูดีๆ ข้างบนเขียนว่า Sea View Photo นี่เป็นเทมเพลตใหม่ที่เราสร้างขึ้นมา แล้วถ้าเราจะเอาเฉพาะดูดูให้ดูนิดนึงว่า ถ้าเราเอาเนี่ยเราคลิกมีรายละเอียดเต็มไปหมดนะครับ เราจะเพิ่มอะไรเข้าไปได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลของเราให้ดูก่อนว่าหน้าตามันเป็นยังไงบ้างนะครับ คราวนี้ดูครับ คลิกตรงนี้ครับ สามเหลี่ยมไม่ตัวบันไดสามขั้นของเราตรงนี้ คลิกปุ๊บ มันจะเห็นเลยครับว่า ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเราไปที่กรุ๊ปเนี่ย มันจะเลือกอ่าบริเวณโซน header ตรงกลางใช่ไหมครับ แล้วก็ row คราวนี้ไปดูที่เราต้องเปลี่ยนตรงนี้ครับ เราตั้งใจจะให้เอาตรงนี้มาเฉพาะชายหาดใช่ไหมครับ เราคลิกที่ Query Loop ดูนิดนึงนะครับ เปิดมันขึ้นมาดู มันก็จะมีเขียนว่าเอาทุกอย่างที่โพสต์เขาเรียกว่า post template เราคลิกปุ๊บขยายมาดู ดูในกลุ่มมัน มันมี title title ก็คือไอ้ตัวคำว่าหาดนางทองตัวนี้ แล้วก็ตัวคำพูดอะไรเงี้ยนะครับ เราไม่อยากได้อะไรเงี้ย หรือเรามีวันที่ด้วย วันที่โพสต์คือวันนี้เองนะครับ ที่ทำให้ดู ถ้าเราอยากจะใส่นะครับ สมมติว่าเราจะใส่ภาพข้างบน คลิกปุ๊บ เราก็ insert เอ่อ add before ตัวนี้นะ add before ขึ้นมาให้ละ มันมี slash มาให้เหมือนเดิม สั่ง slash แล้วเลือกเป็น feature image ใช่ไหมครับ feature image นี่ post feature image ขึ้นมาให้ มันก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะครับ หาดอะไรบ้างก่อนหลังนะครับ title แล้วก็มีอันนี้ตัวนี้เราไม่เอาอะไรครับ เราลบออก เราอยากจะเห็นแค่นี้ แต่ถ้าเราอยากจะให้มันมีเราก็เอามาขึ้นมาเหมือนเดิมได้นะครับ แล้วแต่เราเลยนะครับ เราเขียนอะไรแบบไหนอย่างเงี้ยก็เอามาแสดงได้นะครับ ก็โชว์ได้ สมมติว่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็หดมันเข้าไป เพราะฉะนั้นทุกภาพมันขึ้นมาให้หมดเลย แต่คราวนี้เราอยากจะได้เฉพาะภาพทะเล คลิกตรงนี้ครับ แล้วเราก็ไปเลือกครับผม ตรงฟิลเตอร์ตัวนี้นะ คลิกตรงอย่าลืมคลิกตรง query loop ตัวนี้นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเลือกที่อะไร filter loop ย้ำนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เลือก taxonomy ตัวนี้นะ แล้วเราก็มาดูครับว่าแล้ว category ไหนล่ะ ที่เราจะเอาเอามาแสดงต้องเป็นทะเลเท่านั้นอะไรเงี้ยครับนี่ครับ เอาเฉพาะทะเลเท่านั้นนะ อันอื่นไม่เอาเลยเห็นไหมขึ้นมาแค่สองแบบ อันอื่นไม่เอาเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เซฟแสดงว่าเราทำ template เสร็จแล้วนะครับ บอกอาจารย์อาจารย์อยากได้เมนูตรงนี้เพิ่มได้ยังไงอะไรเงี้ย เมนูมาอยู่ตรงไหน ตรง header ตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ไง ตรง row เห็นไหมครับ ตรงนี้นะ มันมีขนมมีอะไร navigation มีขนมอาหาร อาจารย์ถ้าอย่างเราอยากจะเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันบวกได้เลยนะ เห็นไหมมีเครื่องหมายบวกตรงนี้ จะเอาเพิ่มอะไรล่ะ เพิ่มคำว่า sea ไหมล่ะ อะไรเงี้ย มีเลือกได้นะ See Photo อะไรขึ้นมาให้เป็นเพจเนี่ยนะครับ นี่แบบนี้มา เห็นไหมครับ See Photo ให้มีภาพทะเลด้วย อันนี้คือสอนการทำเมนูไปด้วยนะครับ ส่วนใครอยากจะทำข้างล่างก็ต้องไปดูข้างล่างเองว่าไอ้โลข้างล่างนี่มันมีอะไรบ้างเนี่ยตรงนี้นะครับ เราต้องแก้เป็นของเราเองนะ อย่าลืมนะครับ เช่นสมมติว่าผมจะแก้เป็นอะไรอะวรายาอรองกร ราชภัฏ University นะครับ under the Royal Patronage นี่ครับจำเป็นต้องมีนะครับจำเป็นต้องมีจริงๆ เพราะว่าเว็บไซต์ที่ดีควรจะต้องมีที่อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยนใหม่ไอ้ by WordPress นี่ก็ขอแก้เป็น by ชัยก็แล้วกันนะส่วนลิงก์เราไม่เอาครับ ไม่เอาลิงก์นะครับ ไม่เอาลิงก์ไม่เอาลิงก์หมดนี้เลย ไม่เอาลิงก์นะครับ ลิงก์ไปที่ เอช ที ที พี เอส นะครับ ไปที่ shop ก็แล้วกันนะครับ shop ราชภัฏ net นะไว้ลิงก์ไว้ที่แบบเรียนเรานะครับ ลิงก์เรื่องไอ้ตรงนี้เราก็เพิ่มได้ หลังจากนั้นเราก็เซฟนะครับ อย่าลืมนะครับ พวกเราอย่าลืมว่านี่คือเทมเพลตเท่านั้นนะครับ See View Photo หลังจากนั้นเราต้องไปกำหนดให้ในเพจครับว่าให้มันมาดึงเอาเทมเพลตตัวนี้ใช้นะครับปึ๊บปึ๊บคลิกอีกครั้งหนึ่งโลโก้แล้วก็ไปที่เพจนะครับ all page หลังจากนั้นไปที่ See View ไหนล่ะ See View อ้าว edit นะครับ พอ edit ปุ๊บ เข้าไปดูสิครับว่าเราได้เลือกเทมเพลตอะไรแบบไหนไหมอะไรเงี้ยมันไอตัวนี้มันไม่มีนะนะครับ เราต้องเลือกเอาเลยว่าเนี่ยครับตรง summary เนี่ยตรงเทมเพลตตัวนี้มันเป็นแบบ default คือ page เราจะต้องไปเปลี่ยนเทมเพลตมาใช้ของเราเอง คลิกมันครับ และเลือกจาก default เป็นอะไร See View Photo เนี่ยที่เราทำไว้นะครับ แล้วก็อัปเดต พออัปเดตแล้วขอไปดูหน่อย นี่แบบนี้ครับ ขึ้นมาเลย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นนักศึกษาอย่าลืมนะครับว่าการทำด้วย WordPress เวอร์ชันใหม่ตัวนี้คือเป็นแบบ สองพันยี่สิบสาม เราอย่าไปทำแบบรุ่นเดิมๆนะครับ เชยมากนะครับ เราลองทำไอ้ตัวนี้ดูนะครับ จะมีประโยชน์มากนะครับ ฝากด้วยนะครับว่าค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆตรวจดูแล้วค่อยส่งนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ